มาดูพี่ต้องกัน
ผม
นี่วันนี้กินอะไรวัดนี้
โอ้โห น่าจะผัดเส้นนะครับ
ผัดเส้นนะครับโอ้นี่ครับ2 กล่องเลย
ทอดไก่นะ
ทอดไก่กับอะไรผัดเส้น
ไม่ทอดไก่เหมือนกัน
ทอดซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ก็ได้ แกงหน่อไม้แกงไก่
แกงนี่ก็เป็น อีกหนึ่งจุดชมวิวนะครับ ของจังหวัดสกลนครอำเภอส่องดาวนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
ครับ
สวัสดีครับ
เราก็มาอีกวัดหนึ่ง
อีกวัดหนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นอีกวัดหนึ่งชื่อวัดถ้ำพวงนะครับ อยู่ที่อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครเหมือนเดิมนะครับ มาปุ๊บก็พี่น้องครับ ว่าแต่ลงจากรถครับ
บังไว้
ว่าแต่ลงจากรถเขาว่าอย่างไรนะ
โอ้โหเชิญ
เชิญกินข้าวครับ มีโรงทานเลยเชิญกิน
เหมือนรู้
ข้าวอีกแล้วครับ วันนี้
เหมือนรู้
ไม่รู้เป็นวันอะไรครับ วัดที่แล้วนะจากคลิปที่แล้วนะไปวัดถ้ำเป็ดเนาะก็มีโรงทานนะครับ แล้ววันนี้คลิปนี้เราก็มาวัดถ้ำพวงก็ลงทานอีกแล้วครับ วันเดียวกันเลยครับ แต่แบ่งเป็น2คลิปนะครับวันเดียวกัน นี่มา เดี๋ยวมาดูกันว่าโรงทานอะไรนี่ก็เป็นโรงทานแรกนะครับโรงครัวกลางหจก.ศิริทรัพย์รุ่งเรืองจิตนะครับ
เอาเลยค่ะ
มีอะไรครับ ผมกินมาแต่วัดถ้ำเป็ดแล้วครับ
บอกหาหยิบเอาเลยค่ะ ถ้ายังไม่ได้หยิบ
อันนี้มาถ่ายทำเฮ็ดคอนเทนต์นะครับ
ค่ะเอาเลยค่ะ
ทอดไก่นะครับ
มีทอดไก่มีค่ะ
พี่ต้องเรื่อง
หยิบเลยค่ะหยิบเลย
ไม่ ไม่รู้
กินยังครับบ้าอันครับ
กินทอดไก่ครับผม
มาดูพี่ต้องกัน ขอโทษครับ วัดที่แล้วกินอะไรครับ
กินพะแนงหมูครับ
พะแนงหมูวัดนี้กินอะไรครับ
ทอดไก่ครับ
โอ้โหอิ่มน้ำสำราญนะครับวันอะไรเนี่ย
แล้วต้
วันอะไรวะเนี่ย
องมาเช็คอินครับ
เราจะสายบุญกันไปนะ
มาสายนี้แล้วช่วงนี้
วันนี้กินอะไรวัดนี้
ครับผม โอ้โห น่าจะผัดเส้นนะครับ
ผัดเส้นนะครับขอดูผัดเส้นหน่อย ว้าวผัดเส้นนะครับ
โอ้โหอิ่มน้ำสำราญ
ป๊อปเดย์โอ้โหนี่ครับ2 กล่องเลย
ทอดไก่นะ
ทอดไก่กับอะไรผัดเส้น
ไม่ทอดไก่เหมือนกัน
ทอดไก่ทั้งสอง
ใช่
อิ่มบุญเลยล่ะสิ
อิ่มเลย
ลองอร่อยไหมครับพี่
ครับ
วันนี้เราได้
น้ำอยู่ตรงไหน
อะไรนะอะไร
เดี๋ยว น้ำ
อะไรนะเพื่อน น้ำเขียน
ครับเขียนเขา
เขียน
พี่น้ำ น้ำ
ก็ แวะกินข้าวนะครับ กับวันหยุดว่าจะมา
มาถึง
ถ่ายรูปถ่ายทำคอนเทนต์ทำแบบ ดูธรรมชาติดูวัด มาครับแต่จากคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็ มาเจอโรงทานทั้งสองวัดเลยนะครับ เป็นไหนล่ะ เขาจะเรียกว่าอะไรดี เรียกว่าบุพเพสันนิวาสหรือว่าเรียกว่าวาสนาหรือว่าเรื่องบังเอิญกันนะ พี่ตองกินโชว์หนะครับ ไม่มีพริกน้ำปลานะพี่ ไม่มี แต่ผมกินไม่ได้ ยังอันนั้นอยู่ ไปเราไปเดินดูดีกว่าว่ามีโรงทานอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มาดูโรงทานโรงต่อไปนะครับนี่ไม่รู้เขาทำอะไร
ตักเอาเองเลย
อะไรครับหมี่เหรอ อ๋อหมี่กะทินะฮะ อันนี้เป็นหมี่กะทินะครับ แกงหน่อไม้ครับกับหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ว่า มีซุปหน่อไม้มีซุปหน่อไม้พอ
แซ่บแซ่บแต่มึงกับแซ่บแซ่บแต่ยังกันแซ่บ
ซุปหน่อไม้
ขึ้นมาพูดนะแซ่บก็ทุกอย่างเด้อ
ซุป <laughs> ซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ก็ได้แกงหน่อไม้แกงไก่
แกงหน่อไม้นะ
มีกะทิก็มีข้าวเหนียวจะพูดเด้อข้าวเหนียวเด้อคนอยากข้าวเหนียว
มีกะทิ
ทั้งเหนียวทั้งเจ้า
เอาเอ๊ะเอาอีกไหม
พอแล้ว
มาหอมแต่หอมยังมี
เมื่อ แป๊บเดียวก็คนมาตั้งหลาย เขาก็มาจากวัดที่แล้ววัด ถ้ำเป็ดนะครับ มาเขาก็มาต่อที่วัดถ้ำพวงนี้นะครับ โอเคโอ้คนเยอะมากนะครับ
เอากันไปโอ้ยจะเมียนเนาะไปเดือนเดียว
จุดชมวิวของวัดถ้ำพวงนะครับตอนนี้
แสดงว่าได้ บุญแล้วคราวนี้ ยาวเลย
สวยสวย คือเจออะไรนะเมื่อกี้
น่าจะเป็นน้ำนะครับน้ำอะไรสักอย่างผมมองไปแล้วบุฟเฟ่น้ำผม
บุฟเฟ่น้ำใช่ไหม เจออะไรบุฟเฟ่น้ำไปไปชิมน้ำกันนะพี่เนาะ เอาเลย
แม่อิ่มหนำสำราญเลยทีเดียว โอ้กาแฟก็มีนะพี่
ได้กินกาแฟ
วันตินกาแฟ
เข้าแถวเอาน้ำโอเลี้ยงชาเขียว
ชาเขียว
ชาเขียวโอเลี้ยง ฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลาสร้างอยู่บนน้ำ น้ำแบบท่วม แบบจะมิดเสาแหละ นะครับ นี่เป็นทางเข้าถ้ำพวงนะครับเขียนว่าถ้ำพวงเลยนะ ถ้ำพวงทางเขาโอ้ พี่น้องหลายนะ ข้างในก็จะเป็นเขาจะทำพิธีกันนะครับ แต่เราไม่เข้าไปนะครับ ไป
แม่นเรียบร้อยแล้วบ่ท้ายรถเจ้า
ทุกคนครับ คือตอนเรามาเราก็มาก่อนเพื่อนนะครับจากวัดที่แล้วนะครับในคลิปที่แล้ว เรามาเราก็มาก่อนเพื่อนยังไม่มีใครแต่คลิปนี้ใช่ครับ วัดถ้ำพวงเนี่ยเราก็มาแบบว่าที่จอดรถยัง <laughs> อะไรมาปุ๊บเต็มเลย เขามีงานอะไรสักการะอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดสูงสุดของ ภูอยู่ในวัดถ้ำพวงนะครับนี่ ผาดงกอก แต่ถ้าไปตรงนู้นมันจะเป็น ผา ลิยัน ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ของส่องดาวในถ้ำพวงนะครับ นี่ ก็จะเป็นหอ ก็เป็นสถานีอะไรนี่แหละ เรามาชมวิวกัน อันตรายหน้าผาสูงชัน ห้ามเข้าใกล้ นี่ จุดชมวิวผาดงกอกแล้วก็ห้ามปีนป่ายหน้าผานะครับ ห้ามให้อาหารสัตว์ป่าไปสัตว์ป่า
หมาป่าเด้อ
โอ้วิวสวยมากครับ สวยสวย โอ้ หมอกมานะ โอ้ สูงชันจริงๆครับ นี่ ผาสูง แล้วก็มาดูคู่รักคู่นี้นะฮะเขาทำอะไรกัน คนแล้ว สวีทแถววะ
เขาจะได้เป็นพรเราถามหาออสติน
ผาสูงชันครับ
สูงสัน
โอ้ย เราจะขึ้นไปบนห้องคอยนั้นดีกว่า นี่ครับมันเป็นสถานีอะไรนี่แหละ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งจุดชมวิวนะครับ ของจังหวัดสกลนครอำเภอส่องดาวนะครับวัดถ้ำพวงนะครับ นี่ใครบอกว่าสกลนครไม่มีดีสกลนครก็มีดีนะครับ